หวังว่าตัวฉันจะไม่ระเบิดแตกตายนะ ขอทราบ ขอถ่ายเว็บนี้ไว้ก่อน น่าจะเป็นภาพที่งดงาม เปิดโหมด ถ่ายรูป จึ๊ดเสร็จแล้ว มาเพิ่มเสียง ดูสิ ติดติดติด เครื่องยนต์เกิดระเบิด เครื่องยนต์เกิดพัง เปิดได้แล้ว 3 2 1 เปิดโหมดนิวเคลียร์ เงี้ยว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  เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว วู้ เออ โอ้ยเจ็บชะมัด แรงสูงมากนิวเคลียร์นี้ ท่านเดี๋ยวฉันจะเก็บอันนี้ไว้แล้วโอเค คิด มา ทำกระสุน เราได้กระสุนมาแล้ว ได้เวลาบรรจุกระสุนมา อึดถึง ไปเลย เปิดระบบ เงี้ยเงี้ย วิ วิ เงี้ยจุก ตูม แรงสะเกิดปังเข้าให้ อ๋อนี่ไงกระสุนมาติดอยู่ตรงนี้ เราเก็บเอาไปสร้างต่อ จะเซฟสร้างภาพกระสุนก่อน เซฟ เซฟเข้าให้ เย้เสร็จแล้ว เซฟภาพกระสุนไป อีกบรรจุ รอบนี้ดูซิว่าจะโดนคนไหมจัดคนไว้ตรงนี้เลย ชึบ ชึบ โอเคมา โดนเผาเข้าไป ตูมเข้าไป ดูสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ ไม่ก็ ระเบิดสะเทือนบ้านลูกชิ้น โอ้ย สภาพ
ตายแล้ว ใกล้หมดแล้วนะว่า
มันเกิดอะไรอ่ะ